เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองรัชชา วันนี้อยู่กับเกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับตัวหน้าปกโคโทริเป็นตัวละครที่ ส่วนตัวผมคิดว่าผมได้ใช้ตอนแรกๆเลยนะ ผมบอกเลยมันก็ไม่ได้แย่นะ ผมให้คะแนนถือว่าโอเคเลยแหละ ไปดูค่า status กันดีกว่า ไปกัน เอาละครับ มาอยู่หน้า status ของโคโทริกันแล้ว ก็จะเป็นตัวละครที่เกิดมาเป็นหนึ่งดาวนะ แต่ตอนนี้ผมทำสองดาว อาจจะแปลกใจละสิ ปกติไม่มีใครใช้กัน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ค่า status นะครับ ค่า status จากที่ดูมา นางไปมีค่า status ป้องกันที่สูงเว้ย ซึ่งขัดกับความเป็นจริงที่นางเป็น support มาก เพราะ support จะใช้ค่ารักษาเป็นหลัก แต่นางจะมีค่าป้องกันที่สูง ก็ดูแปลกๆนะ แล้วก็มาดู skill กันดีกว่า skill เอ็กซ์ สร้าง barrier หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่ารักษาให้ฝ่ายเราสี่เป้าหมายในรัศมีหลังย้ายไปจุดที่กำหนด ผมว่า skill นี้เป็น skill ที่ดีมากเลยนะ แต่มันใช้ตามค่ารักษา ซึ่งค่ารักษานางเนี่ยโคตรน้อยเลย นี่แหละทำให้นางได้โล่ที่น้อยไปด้วยนะ ไปดู skill ดีกว่า
言葉より有名な説明というものがあります。おお、燃え上がります。
โอเคครับ มาดู skill ต่อไป สร้างความเสียหาย สองร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในพื้นที่รูปทรงกรวยทุก สามสิบห้า วินาที ส่วนตัวผมคิดว่าตัวนางเป็น support ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะที่มี skill แบบนี้ ทำให้ผมคิดว่าเริ่มไม่น่าใช้ละ เริ่มของ skill อันนี้นะนะ ไปดู skill ดีกว่า
この死への風について今から説明します。
โอเคครับ มาดู skill ตัวเพิ่มความเสียหาย cri สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มันทำให้ skill นี้เริ่มดีขึ้นมา เพราะว่าความเสียหาย cri จะแรงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ skill นี้ถือว่ามี damage มากขึ้นนะนะ แต่ต้องอัพสองดาวก่อนถึงจะตรงนี้จะมีประโยชน์ขึ้นมา skill รอง เมื่อกำจัดศัตรูได้จะเพิ่มอัตราความเสียหาย cri ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วิ ผมว่า skill ถือว่าดีนะ แต่มันเปลืองอ่ะกว่าจะขึ้นสามดาวได้ผมว่ามันเปลืองไปหน่อย การอัพดาวสำหรับโคโทริผมว่าใครจะเล่น ผมว่าให้เล่นเป็นสองดาว ถ้าจะเล่นเอามาเล่นจริงๆอ่ะสองดาวถือว่าโอเคหนึ่งดาวผมไม่แนะนำให้ใช้นะ ถ้ามีใครถ้าใครมีหนึ่งดาวอ่ะผมไม่ได้แนะนำให้เอามาใช้นะ นอกเสียจากว่าคุณไม่มีสีเหลืองแล้วจริงๆ ถึงจะใช้โคโทริ แต่ถ้าคุณอยากเอามาใช้โดยที่ มันเอามาเอามาใช้แค่เนี้ยเอามาเปิด barrier ให้เพื่อนอะต้องขึ้นสองดาวก่อนนะถึงจะมีประโยชน์ขึ้นมา การใช้งาน ก็จะเห็นได้ว่าไปได้ทุกที่เลยนะ ผมบอกเลยว่าทุกที่จริงๆ ทั้งตีบอสหรือด่าน ด่านเท่าไหร่นะ ด่านห้าหกก็ถือว่าใช้ได้นะ เจ็ดนี่เริ่มไม่มั่นใจละ ส่วนตัวผมคิดว่าโคโทริเนี่ยมีดีแค่ skill อี เอ็กซ์ เท่านั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่ได้ดีอะไรมาก ก็สำหรับโคโทริน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ผมไม่มี แอล ทู ดี ซะด้วยสิ ไปดูรูปแล้วกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บาย
気になることがあれば声に出して呼んでくださいね。助けてー、小鳥って。